สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ตุ๊กอยู่ที่ดินใจกลางเมืองหัวหินนั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะห่างจากถนนซอย เจ็ดสิบ เข้ามาเพียงแค่ สิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ที่ดินเห็นวิวเขาแบบนี้นะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลตัวเมืองเลยค่ะ ที่ดินของเราตรงนี้นะคะ แบ่งเป็นล็อกละไร่ค่ะ ไร่ละสองล้านสามเท่านั้นนะคะ ฟังไม่ผิดค่ะสองล้านสามเท่านั้นนะคะ ที่ดินของเราตรงนี้อยู่ในเมืองหัวหินเลยค่ะ ไม่ข้ามใบพัดแน่นอนค่ะที่ดินตรงนี้ใกล้อะไรกันบ้าง ที่ดินของเรานะคะ จะใกล้โครงการบ้านมากมายเลยค่ะ ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของตุ๊กนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาเรียกว่าเขตแบ็คเมลเทนนั่นเองค่ะ หรือใครๆก็เรียกว่าเขตนี้จะเรียกว่าแถวอ่า โรงแรมแมงโก้สปาค่ะ ที่ดินของเราตรงนี้นะคะ จะเห็นวิวเขาสวยๆแบบนี้ทุกแปลงเลยค่ะ ที่ดินตรงนี้จะเป็นด้านในนะคะ ด้านในของเราเนี่ยจะขายไร่ละสองล้านสามค่ะส่วนด้านนอกเนี่ยที่ติดถนนลาดยางนะคะ จะเป็นหนึ่งไร่หนึ่งงานค่ะ เราจะขายอยู่ที่สามล้านสองค่ะ เพราะว่าราคาข้างนอกเนี่ยก็คือจะติดลาดยางค่ะทุกคนราคาเลยสูงกว่าข้างในนะคะ แตกต่างกันนิดหน่อยเท่านั้นค่ะ ส่วนเรื่องค่าโอน ค่าภาษี ค่าอะไรต่างๆเนี่ยทางโครงการเนี่ยออกให้หมดเลยนะคะ ในราคาสองล้านสามก็คือรวมเบ็ดเสร็จหมดแล้วนะคะ ทุกคนเห็นวิวเขาแบบนี้อยากโฉนดคุดแดงนะคะ โอนฟรีแล้วก็ สาธารณูปโภคครบด้วยนะคะ สวยจังเลยค่ะ สวยมากเลย และตุ๊กก็มายืนที่ดินอีกล็อกหนึ่งนะคะ แล้วของเราตรงนี้จะอยู่ติดถนนลาดยางเลยค่ะ พื้นที่หนึ่งไร่หนึ่งงานนะคะ ราคาสามล้านสองค่ะ ก็คือติดลาดยางแบบนี้เลยโอนฟรีเช่นกันนะคะ ส่วนด้านหน้าตุ๊กเนี่ยก็จะมีคนที่สร้างบ้านแล้วนะคะ แล้วก็จะมีหลังที่กำลังสร้างด้วย ก็คือกำลังพัฒนามากๆเลย ถ้าเราออกไปเนี่ยนะคะ เราก็จะไปทะลุสวนน้ำแบล็คเมลเทนค่ะ แต่ถ้าเราตรงไปข้างหน้านะคะ เราก็จะไปทะลุออกหัวหินนั่นเองค่ะ คือใจกลางเมืองหัวหินนะคะ ถ้าใครสนใจที่ดินในเมืองหัวหินแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเหลือไม่กี่ไร่แล้วค่ะ ถ้าใครสนใจจริงๆเนี่ยโทรหาตุ๊กแล้วก็มาชมที่ดินกับตุ๊กได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก สี่ หนึ่ง เก้า สี่ สี่ เจ็ด นะคะ ตรงนี้เหลือล็อกน้อยมากๆเลยค่ะ ล็อกละไร่นะคะ สนใจก็ทักกันเข้ามานะคะ วันนี้ตุ๊กต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ